เอ้ย ลืม Hi everything. Uh. Good morning everything. วันนี้เราก็จะมาเล่าก่อนว่าที่จริงจะทำหนึ่งวันก่อนไปสอบม สี่ แต่เพิ่งได้ตอนเมื่อกี้เลยอาบน้ำเสร็จตอนเย็นเพิ่งได้ โอเค ไม่เป็นไรถ้าเราจะมาทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน ก็คือคลิปไปวันสอบอีกกี่ชั่วโมงวะอีกสิบสามชั่วโมงอุ้ยเราก็จะไปสอบม สี่ แล้วเราสอบเก้าโมงเราก็จะบอกว่าเราสอบห้องเรียนพิเศษส่งเสริมความรู้ด้านภาษาอังกฤษ อี เอส ซี English Special Class ก็คือโรงเรียนศรีพัทลุงฟังไม่ออกเลยเมื่อกี้ไม่รู้ฟังออกเปล่าแล้วก็จะมาทำอุปกรณ์ว่าพรุ่งนี้ต้องเอาอะไรอืมว่าพรุ่งนี้เราต้องเอาอะไรไปบ้างซึ่งก็จะมีอย่างแรกเลย ใบสอบต้องปิดอะไรปะเนี่ย ปิดบัตรประชาชนโอเคดูแค่นี้พอนะใบใบเป็นตัวผู้สอบแล้วข้างล่างเอออ๋อแล้วก็นี่แล้วก็ในกระเป๋านี้ก็จะมีแอลกอฮอล์ไม่มีแบรนด์ใช่ไหมแล้วก็ต้องปิดแล้วก็มีผลตรวจโควิดซึ่งเราไม่เป็นแล้วก็มีกระเป๋าตังค์นี่แล้วอันนี้เราก็จะทำให้มันรันทดหน่อยเอ้ยเอาปากเราเอาปากกาดินสอเดี๋ยวนะเพราะว่าเราต้องไปหาดินสออีกแท่งนึงเดี๋ยวมาแป๊บโอเคได้มาแล้วหนึ่งแท่งเมื่อกี้เราถือมาสองแท่งเราต้องเหลาแล้วทีนี้แล้วทีนี้เราใช้แบบเราใส่กระเป๋าดินสอมาใช่ไหมมันก็จะหยิบยากแล้วมันก็จะแบบถ้าเราหยิบเข้าไปเนี้ยทั้งหมดใช่ไหมเนี่ยก็แค่หยิบไปก้อนเดียวโอเคโอเคนะทุกอย่างโอเคไปนอนเราควรไปนอนโอเคเจอกันไปนอนนะตอนนี้ตื่นแล้วนอนอันนี้ตีห้าห้าสิบสามควรควรลงไปข้างล่างเพราะว่าเราไปตักบาตรเอาความสบายใจเฮ้ยเราก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะทุกคนให้ขี้เกียจล่างนี่น่ากลัวมาก ถ้าตื่นทุกคนถ้าเขาตื่นกันตอนเช้าๆเนี่ย มันควรที่จะ productive ใช่ไหม ไม่ productive เลย นั่นตอนนี้นั่งโง่ประมาณเกือบสิบนาทีแล้ว หน้าบวมด้วย ตอนนี้แม่อาบน้ำอยู่เราก็เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่ว่าเราไม่รู้ เราจะเราจะตักบาตรก่อนหรือว่าเราจะไปอาบน้ำ ตอนนี้ มันก็ กำลังจะมาโชว์ skill การปั่นจักรยาน ดีแค่ไหนที่ไม่ล้มนั่นเอือ โชว์ skill การปั่นจักรยานไปด้วย ถือโทรศัพท์ไปด้วย และข้างหน้านั่นน่ากลัวมากเป็นวัดนะ หน้าปากซอยอะ เป็นวัด เอื้อเอาเอาเอากล้องไง เบรกไม่ได้ ตอนนี้เราก็กำลังตักบาตรทำบุญบ้าง ให้มีบุญบ้างในชีวิตนี้ทำแต่บาป อ่าตักไป นี่ก็จะเป็นการเอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนทางบ้าน ถือว่าในการตักบาตรนี้มันจะหลายวันแล้วก็ตาม เพราะถ่ายตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนา ต้องไปอาบน้ำก่อน แป๊บหนึ่ง คนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้ว เปลี่ยนชุดกินข้าว เมื่อกี้สั่งก๋วยเตี๋ยวมากิน แล้วก็ ซื้อชาเย็นมากินด้วย มุด ประกาศผล แล้วถ้าเราสอบติดเราจะมาทำคลิปอีกว่า อ่านอะไรเรียนอะไรมาอะไรอย่างนี้ เออถึงถึงห้องอาจจะไม่ได้เก่งมาก หรือเปล่าเรียนแค่อาจจะไม่ได้ดี อ่ะเราก็จะมารีวิว ก็ ทิติวรดา ยี่สิบสอง ปิติออน ยี่สิบสาม พานิพักษ์ ยี่สิบสี่ อนันต์วิควี ยี่สิบห้า พีรชาวีรชา